สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็อยู่ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่หนึ่งจนถึงข้อที่สิบ ใน ในพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้อาจารย์เปาโลเองนั้น กำลังให้เราเองนั้น ได้เห็นถึงชีวิต ที่เราเองนั้นอยู่ในร่างกายนี้และชีวิตที่เราเองนั้นนั้นกำลังที่จะจากร่างกายนี้ไปสู่ร่างกายใหม่ ซึ่ง คนในโลกนี้ มีความกลัวในเรื่องของความตาย และมีความรู้สึกถึงเรื่องของการตายเองนั้นเป็นสิ่งที่สูญเสียเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับแต่สำหรับคนของพระเจ้า เรารู้ว่าการที่เราเองนั้นจากร่างกายนี้ไป นำเราไปสู่ สิ่งที่ดีกว่า สภาวะที่ดีกว่าคือสภาวะที่เป็นนิรันดร์ถาวร คือร่างกายที่เป็นนิรันดร์ถาวร นั่นคือสิ่งที่ <coughs> เพราะพระเจ้าเองนั้นเนี่ยได้เตรียมนะครับชีวิตนี้หรือร่างกายแบบนี้เอาไว้ให้กับชีวิตของผู้เชื่อทั้งหลายดังนั้นเอง พระคัมภีร์บอกในข้อที่ห้าบอกว่าแต่พระเจ้าเองนั้นทรงเป็นผู้ที่เตรียมเราไว้สำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้และพระองค์เองนั้นประทานพระวิญญาณเป็นมัดจำแก่เรา เราจะแน่ใจได้อย่างไรครับว่าเราเองนั้นจะได้รับชีวิตนิรันดร์เราจะแน่ใจได้อย่างไรครับว่า <coughs> เราเองนั้นจะได้รับ ร่างกายใหม่ตามพระสัญญาของพระเจ้าสิ่งนี้พระคัมภีร์นั้นบอกว่าเรามั่นใจได้โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงสถิตอยู่ภายในชีวิตของเราทั้งหลายซึ่งพระวิญญาณเองนั้นเนี่ยจะเป็นมัดจำนะครับว่าเราทั้งหลายเองนั้นเนี่ย กำลังถูกเตรียมเพื่อเข้าสู่นะครับ ถ้าเราดูในพระธรรมวิวรณ์เองนั้นจะพูดถึงเรื่องของการเข้าสู่อะไรครับพิธี สมรสของพระเมสสโปดกและคริสตจักรก็คือเจ้าสาวของพระคริสต์ดังนั้นเรากำลังถูกเตรียมและเราจะมั่นใจได้อย่างไรนะเหมือนกับผู้หญิงใช่ไหมครับ ถูก ฝ่ายชายเองนั้นเนี่ยมั่นหมายไว้ <coughs> เขาก็ต้องมีสัญลักษณ์ของการมั่นหมายไว้นั่นคือการสวมแหวนมั่นเนี่ยเพื่อให้แน่ใจฝ่ายหญิงแน่ใจได้ว่าวันวันหนึ่งนะครับนะวันแห่งการกำหนดมาถึงเองนั้นเนี่ย เธอเองนั้นจะได้ <coughs> รับการอะไรครับเข้าสู่พิธีสมรส ชีวิตของคริสเตียนเรากำลังถูกเตรียมเพื่อวันนั้นครับเราถูกเตรียมเรื่องอะไรถูกเตรียมเรื่องการเปลี่ยนแปลงชีวิตถูกเตรียมเรื่องการเปลี่ยนแปลงความคิดการการดำเนินชีวิตในทางความชอบธรรมของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเองพระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับฉะนั้นเราตั้งเป้าว่าจะอาศัยอยู่ในกายนี้ก็ดีหรือจะจากไปก็ดีเราก็จะเป็นคนที่พระเจ้าพอพระทัยนี่นี่แหละ คือสิ่งที่เราควรสนใจนะ <coughs> ไม่ใช่เพียงแค่เอ๊ะเราจะจากร่างกายนี้ไปจะอยู่กับพระเจ้าไหมแน่นอนเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ เชื่ออย่างถูกต้องเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเรา <coughs> และทรงเป็นพระผู้ช่วยกู้ให้รอดนะกลับใจใหม่สารภาพบาปต่อพระเจ้าและยอมรับพระเยซูคริสต์เราเรานี่แหละเราก็จะกลายเป็นผู้ที่เชื่อในพระเยซูและเราเองนั้นก็จะได้รับความรอดเราเองนั้นก็จะได้รับชีวิตนิรันดร์และเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าเราเองนั้นเป็นลูกของพระเจ้าเราได้รับความรอดแล้วก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะมาเป็นผู้ที่ทรงสถิตอยู่ในชีวิตของเรา <coughs> พระวิญญาณบริสุทธิ์เองนั้นจะเป็นพยาน ให้แก่จิตวิญญาณของเราให้เราเองนั้นได้รู้ว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้าและเราเองนั้นกำลังเป็นผู้ที่ถูกเตรียมเพื่อที่เราเองนั้นจะเข้าสู่พันธสัญญาของพระองค์เข้าสู่แผ่นดินของพระองค์แต่ส่วนของเราคืออะไรครับส่วนเราคือเราเองนั้นต้องตั้งเป้าในการดำเนินชีวิตของเราที่เราจะดำเนินชีวิตเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้านะการเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าคืออะไรครับก็คือการที่เราทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าทำตามพระวจนะของพระองค์รักษาชีวิตที่บริสุทธิ์ต่อพระเจ้านะครับ เพราะสิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะไปอยู่สวรรค์ไหมแต่สิ่งสำคัญก็คือว่า <coughs> เมื่อเราไปอยู่สวรรค์ ก่อนที่เราจะเข้าไปทุกคน จะต้องยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าขององค์พระเยซูคริสต์และกล่าวรายงาน ในสิ่งที่ เราดำเนินชีวิตบนโลกนี้ ซึ่งแต่ละคนเองนั้นก็จะได้รับบำเหน็จสมกับสิ่งที่เขากระทำ เพราะฉะนั้นเองหนุนใจพี่น้องนะครับหนุนใจพวกเรา วันนี้เราทุกคนกำลังดำเนินชีวิตไปบนเส้นทางของพระเจ้ากำลังดำเนินชีวิต เพื่อที่จะไปสู่วัน ที่พระเยซูเองนั้นจะเสด็จกลับมารับเรา เรา จะไปสู่ที่นั่น แต่เราจะไปอยู่ที่นั่น แบบใด พระองค์เองนั้นกำลังเตรียมบำเหน็จสำหรับผู้ที่รักษาชีวิตของเขาอย่างสัตย์ซื่อ กับพระเจ้า เพราะฉะนั้นหนุนใจพี่น้องสิ่งสำคัญขอให้เราเองนั้นมีชีวิตที่สัตย์ซื่อกับพระเจ้า ขอให้เราเองนั้นดำเนินชีวิตรักษาความเชื่อของเรา การรักษาความเชื่อคืออะไรคือการที่เราเองนั้นรักษาชีวิตของเราหรือรักษาการดำเนินชีวิตของเราตามพระวจนะ ของพระเจ้า เชื่อฟังพระเจ้าเชื่อฟังพระคำของพระองค์ ให้ชีวิตเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า การที่เป็นที่พอพระทัยหรือเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าก็คือชีวิต ที่เราทั้งหลายเองนั้นทำตามสิ่งที่พระเจ้าทรงโปรดนำชีวิต คนในโลกนี้หรือคริสเตียนที่ยึดโลกนี้พะวงถึงโลกนี้ ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย เพราะว่า โลกนี้จะต้องเสื่อมสูญสลายไป อย่าให้เราพะวงกับสิ่งที่เป็นของโลกนี้ครับ แต่ขอให้เราเองนั้น ตั้งใจที่จะทำให้ พระเจ้าพอพระทัย ในการดำเนินชีวิตของเรา ในความคิดของเรา ในคำพูดของเรา สวรรค์ เป็นของผู้ที่เชื่อ และรักษาความเชื่อในพระองค์ ขอพระเจ้าอำนวยพรอยู่ในชีวิตของพี่น้องทุกๆท่าน ที่เราเองนั้นจะรักษาชีวิตที่สัตย์ซื่อกับพระเจ้า มีชีวิตที่ดำเนินไปอย่างเป็นที่พอพระทัยของพระองค์ตลอดวันคืนในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าอำนวยพรครับ